มาแอบส่องบ้านพนักงานนะคะทุกคน ความเป็นส่วนตัวไม่มีและโดนพี่กัญญาแอบถ่าย <laughs> หยอกหยอกท่านผู้ชม เมื่อคืนก็วันศุกร์เนาะ คืนวันศุกร์น้องๆเขาก็ไม่อยู่กันสักคนนะคะ ออกเที่ยวนะคะ สาวโสดเขาออกเที่ยวกัน ท่านผู้ชม ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไปปลดปล่อยนะคะ อ่ารองเท้าน้องๆของเราระเบียบวินัยอ๋อไม่ค่อยจะมีนะคะ ก็ไม่ว่ากัน ก็เอาที่สะดวกท่านผู้ชมก็ไม่ใช่ค่ายทหารนะคะ ก็สบายๆเต็มที่อุ๊บ โอ้ นี่นะคะ ห้องนอน ไม่มีคนนะคะทุกคน นอนใครนอนมัน ในอีกฝั่งนะคะท่านผู้ชม อีกฝั่งก็สองเตียง ห้องละสองเตียงนะคะทุกคน ก็ไม่ถ่ายเยอะเนาะ ก็ไม่มีคนท่านผู้ชมเช้าๆไม่มีคนน้องๆเข้าไปตั้งแต่เมื่อคืน ก็เที่ยวเสร็จผับบาร์เสร็จก็จะ อ่า อะไรนะ ก็จะ นอนที่โรงแรมกันนะคะ นอนโรงแรมค่อยกลับมาทำงานนะคะ อ่า อัปเดตสถานการณ์บ้านงานนวดนะคะทุกคน อันนี้เบาๆธรรมดานะคะ บ้านสาวโสดนะคะ อย่าตกใจ